สวัสดีพี่น้องประชาชน ขอต้อนรับเข้าสู่อาชีพนรกคลิปนี้มีคำหยาบใครไม่ชอบอย่าดู วันนี้รับบทคนขายของหวาน ไอเวรนี่คือผู้ช่วยแม่ค้าทักทายหน่อยดิไอเวร ไอพวกเวรนี่คือลูกค้า มึงจดซิมึงอยากกินอะเขียนเร็วๆหน่อยดิวะ ดูดิมึงอยากกินอะไรไอติมผัดเผ็ดตูตูพ่อมึงกูไม่มีขาย อุปกรณ์การทำมีดังนี้ ไอติมผัดสำเร็จรูปกระทะทิพย์อุปกรณ์ตกแต่งปัญญาอ่อนทำได้ อย่างแรกมึงเอาไอติมสตรอเบอรี่ออกมาแล้วมึงก็ทุบทุบทุบไอแบนสักทีมึงก็ทุบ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  พอแบนแล้วมึงก็สับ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 คั่ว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 พอรูปร่างเหมือนขี้มึงก็ใส่จาน ต่อไปเราจะมาทำของตกแต่งปะตบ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 แล้วมึงก็หั่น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 เข้าไปหั่นเข้าไป
เสร็จหรือยังคะรอนานแล้ว
รอไม่ได้ไม่ต้องรอไอ้ควาย แล้วก็มาตกแต่งประดับตกแต่งไอติมผัดเสร็จแล้วรูปร่างเหมือนข้าวหมา แดก